สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มา มื้อนี้พามาสูบปลาพี่น้อง เป็นของน้าเพิ่นครับ เอา มื้อนี้ก็สิค้างคืนนี้เลย เว้าแล้วก็กางเต็นท์เลยครับ หลังจากนั้นพวกเฮาก็สิเอาหญ้าขึ้นเลยพี่น้อง เพราะมันฮก ฮกหลายๆ เอาลุยครับ หลังจากเอาหญ้าขึ้นครับ ก็หาปลามาได้บัดนี้ เฮ็ดกับข้าวกินแลงครับพี่น้อง มีน้าๆ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวครับมื้อนี้ครับ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวครับมื้อนี้ครับ เอามาเบิ่งบรรยากาศครับ กลางคืนครับ เมื่อคืนมีฝนตกนำครับ มีลมมีฝนนำครับ สังเกตเม็ดฝนมาเมื่อคืนนี้ครับ ก็สินอนนี่คือเก่าครับ
โอ้ กลางคืนไปเขาเห็นบ่
ได้เบิดครับ ได้เบิด เมนูของเฮามื้อนี้คือปิ้งปลาครับ แล้วก็ต้มปลาครับ ต้มซดน้ำฮ้อนๆ บรรยากาศฝนตกครับ แล้วก็กางเต็นท์ไว้อยู่ครับ เอาเบิ่งบรรยากาศครับ
นี่บ่ได้เอามาจังหวะ
เอาไหนแล้ววะนี่
มาได้
เบิด กินรถ เอ้ย ให้เรานั่งหั่น โอ้ย
โตบ่ใส่ได้ตู้บ่นี่ ใส่อยู่บ่
ฮะ แล้วแต่ครับ
บ่สุกเด้นี่ แต่ว่าทางในมันสุกเด้อ บ่รู้แน่ไป
เจ้าสิเอาเมือบ่ โอ้ย ใส่รถแหละเนาะ
ใส่รถแล้ว ได้สองน้ำบ่ มันก็ใส่อยู่เด้อ
นี่บ่ไม้ตอกนะ
กินข้าวเสร็จแล้วก็สิพากันนอนครับ นอนแล้วก็สิมาดูดปลาต่อครับ ตื่นเช้ามาเนี่ย มื้อนี้เช้ามา เมื่อคืนเก็บปลาไปนำ พอได้เอามาปิ้งแหละพี่น้อง เด้ ปลาเข็งเลี้ยงเจ้าก็ได้ หลังจากเฮาดูดสระเรียบร้อยพี่น้อง น้ำแห้งครับ ก็พากันงมและเก็บปลาครับ
แล่นออกมามันก็เสร็จ
ปลาที่เฮาได้นะพี่น้อง จะเป็นจำพวกปลาข่อ ปลาข่อ ปลาดุก ปลาเข็งครับ ส่วนหลายจะเป็นปลาข่อครับ ก็ไต่โคมเลยครับ เพราะว่าน้ำแห้งเร็วครับ บุกแต่เช้าเลยครับ หนาว หนาวเด้พี่น้องเอ้ย
เบิดบ่ เข้าไปแล้ว เดี๋ยวๆ ไหลมา มาเลย มาอยู่ เออ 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 เดี๋ยวๆ มาอีก เข้าไปอีกแล้ว เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวมันกลายพุ่นดิ
บ่ บ่กลายดอก เงียบไหม เออ ได้แล้ว เด้ ออกแล้ว
ก็พากันเก็บปลาไปจนแจ้งหมดเลยพี่น้อง โอ้ ก็มีทั้งปลาดุกปลาข่อครับ ปลาเข็งนำครับ ก็พอได้ต้มปันสู่พี่สู่น้องกินครับ เอาลุยขี้โคลนต่อครับ
เอา
ใส่ขึ้นเลย โอ้ บ่
โอ้ย เดี๋ยว
สวิงไหม จับบ่ได้เลย
มันออกอีก
เด้ ไปครับ
โอ้ มันเข้าในหูเนาะ
เออ เลย ของแท้เลยตัวนี้
เออ มันลี่อยู่เนาะ
เช้านี้ก็มาสรุปผลงานครับ เก็บปลาแล้วครับ ก็ส่วนหลายที่มีปลาข่อครับ ไซส์กำลังงามเลยพี่น้อง งามๆ ครับ
น้ำมันหมดบ่
เก็บปลาแล้วแหละพี่น้อง ก็จะมีแม่บ้านครับ เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวตอนเช้าครับ
เพิ่นไปไส
เอา
ไป
นานาเพิ่นมาแล้วก็ดังไฟแล้วกินข้าวงายนำกันครับพี่น้องมื้อนี้
แขวจักเล่นสิกินนะ
แซ่บนัวกลางทุ่งนาพี่น้อง มีต้มปลาแล้วก็ปิ้งปลา แจ่วผัก ส้มผักครับ ก็ได้เวลาครับพี่น้อง ก็สิกินข้าวเลยบัดนี้ สุกแล้ว เอา ลุยครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอา แซ่บครับมื้อนี้ครับ
โอ้ย อยู่นี่ โอ้ย สูบตีนึงอยู่ตัวห้าวพี่ นั่นดิ ปักตีนเป็นบาดทะยักเด้ ก้างปลา
เอาเมือกินแลงจ้ะ เออ แม่นแม่
เอาตัวเล็กเอาเมือกินซะ โอ้ย เอาปลาพุ้นน่ะให้เรา
ปลา ปลา เอา
เอาไว้โอกาสหน้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ